อ๋อวันนี้มากันเยอะวันนี้มากันเยอะเออดีดีนะครับ <coughs> มากมากน้อยมากนะ มาต่อแถวกัน <coughs> ขอบคุณเพื่อนๆนะครับขอบคุณเพื่อนๆมาอยู่เป็นเพื่อนกันสวัสดีครับคุณน้ำค้าง
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณขุนทอง เพื่อนเพื่อนห้องแชท คนไทยทั่วไทยทั่วโลก
ครับ
ฟังอุงเคเพลินเลย เรื่องวิศวกรรมเนาะ
<laughs> ไปแย่งงานในหลวงทำ
ฟังแล้วก็เพลิดเพลินอ่ะ
เออ
สหายเราที่เข้ามาทุกทุกคนก็พูดตั้งแต่สหายบานเย็นแล้วก็พูด ฟังแล้วเพลิดเพลินนะฮะ สิ่งที่ เขาพูดจากใจเนี่ยมันสำคัญนะ
อืม
มันสำคัญ สำหรับ นักต่อสู้มันมีสาระนะฮะ ก็น้ำค้างพูดเมื่อวันก่อนกับขุนทอง ว่าห้องเราเนี่ย ว่าไปแล้วมันก็ เอ่อค่อนข้างซีเรียสนะซีเรียสกับการต่อสู้
อืม
มันไม่ได้มี relax อะไรมากมายนอกจากว่าถ้าได้ฟังขุนทอง ด่าไอ้หอยที่มัน ทำมาหาแดกบนหัวประชาชนมาช้านานนะ
เออ
มันก็เป็นการ relax ของ นักพูดนักฟังแล้วก็ เพื่อนๆสมาชิกทั้งหลายที่ ต้องการที่มีอุดมการณ์เดียวกันคือการเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ให้มันดีขึ้นนะฮะ ก็อย่างว่าแหละนะต่อสู้กับความหน้าด้านหน้าทนของ อ่า อ่าระบอบที่มีการ เขาเรียกว่าแปลงร่างได้ตลอดเวลาแปลงร่าง ปรับตัว ปรับตัวนะแต่ไม่ได้ปรับตัวเพื่อให้ประชาชนเนี่ย อ่าได้รับความสุข นะมันปรับตัวเพื่อให้พวกมันได้รับความสุข ถ้าเราจำก็ได้ มันมีคำพูดหนึ่งบอกว่า คืนความสุขอะไรนะเพลงมันแต่งเป็นเพลง
ขอเวลาอีกไม่นาน
นะมัน มันรัฐประหารแล้วมันก็บอกคืนความสุข
อืม
หาเหวอะไรนะเห็นมันไปเต้นอยู่ตามวัดต่างๆอ่ะไอ้พวกทหารทหารอ่ะไปเต้นนะคืนความสุขให้ใครวะ คืนความสุขให้พวกมันนะแต่มัน พูดจากำกวมนะ เพื่อให้เขาเข้าใจว่าคืนความสุขให้ประชาชนนะการรัฐประหารทุกครั้ง มัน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 หลอกลวงเรานะคำพูดมันหลอกลวงเรา
หลอกลวงตีเฮียคืนความสุขพ่อมึงตายมาได้จับกูไอชิบหาย
หลอกลวงมาตั้งแต่สมัยเห็นเพลงเพลงที่ขุนทองเปิดเพลงเพลงของพี่วัดนะนะ
อืม
อาจารย์วัดนะ โอ้โหมัน จากลานโพนะ ฟังทีไรสะเทือนใจน้ำค้างที่สุดเลยนะน้ำค้างจะนึกถึงตอนที่ เด็กว่า นักศึกษาหายไปไหนหมด <laughs>
อืม
โดนมันไล่ล่าฆ่าถึงบ้าน มัน
อืม
มัน คือคือ ตอนนั้นประชาชนไม่ได้เข้ามาในสมการการต่อสู้ แต่วันนี้มันไม่ใช่แล้ว <laughs> วันนี้มันแตกต่างมากนะ การต่อสู้ของประชาชนเปลี่ยนไปเยอะมากแม้แต่ว่าที่คุณลุงเคพูดถึงการเลือกตั้งนั่นน่ะนะโพลเฮียนโพลหาอะไรเนี่ยมันเชื่อถือหาอะไรไม่ได้ทั้งนั้นน่ะนะเพราะมันไม่ไม่ไม่ได้มาอยู่ในในความคิดของประชาชนที่เปลี่ยนแปลงไปมากแล้ว มันพยายามที่จะสร้างอ่าเขาเรียกว่าสภาพสังคมให้เป็นไปตามกระดานหมากรุกที่มันต้องการให้ประชาชนเดินไปตามที่มัน ขีดเส้นวาดไว้หรือว่าหวังไว้
อืมใช่ใช่
นะแต่มันไม่ใช่เลยนะขุนทองยุงเคพูดเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์สูงมากเลยว่า ในหาการเลือกตั้งครั้งเนี้ยนะเป็นสิ่งที่ที่มันจะต้องขนหัวลุกไปไปอีกนานแสนนานแล้วมันก็อาจจะสร้างอีเวนต์บางอย่างซึ่งทำให้เอ่อ ปิดเปลี่ยนแปลงไปแบบที่มันต้องการอีกแหละนะซึ่งเราเราไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะรุนแรงร้ายแรงแค่ไหนนะ มันจะทำได้เหมือนเดิมหรือไม่ก็บอกให้โปรดติดตามตอนต่อไปมามันน่าตื่นเต้นมากสำหรับน้ำค้างนะการเลือกตั้งครั้งเนี้ย ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เอ่อการการที่จะหน้ามือเป็นหลังมือแต่แต่เราก็หวังว่าเอ่อ มันจะทำให้เราเห็นว่ามันเป็นตัวชี้วัดของการต่อสู้ของเราด้วยนะขุนทองว่าเออประชาชนเปลี่ยนไปมากแล้วเพราะว่าการเลือกตั้ง ทุกครั้งประชาชนเลือกถูกทุกครั้งแต่พวกมันก็เอ่อใช้วิธีเอ่อเขาเรียกว่าเป็น
อืม ถูกใจประชาชนแต่ไม่ถูกใจพวกมัน
เป็นป้อนกระล่อนตอแหลเปลี่ยนไปกลับไปที่เดิมนะแทบจะทุกครั้งเลยแล้วประชาชนก็เออเออกันไปนักนักอ่านักเลือกตั้งหรือว่าประชาชนที่เข้ามาในสมการการต่อสู้การเมืองตั้งแต่แรก
อืม
อ่าเลยก็มีความรู้สึกผิดหวังท้อแท้กันไปเลิกลากันไปก็มี หมดหวังก็มีนะ ซึ่งมาถึงประชาชนคนรุ่นใหม่ ทุกครั้งว่าเขาไม่ได้หมดความพยายามหรอกนัก เอ่อ
ครับ
คือหกสามหกสี่เนี่ยนะมันมีความหมายสำหรับน้ำค้างมากหกสามหกสี่
อืม
ไม่ว่าน้องไมค์หรือว่าทนายอานนท์หรือว่าอะไรใครๆก็แล้วแต่ที่ออกมาถือไมค์แล้วก็พูดตะโกนปาวปาวด่าด่าด่าโครงสร้างด่าไอ้ไอ้ไอ้รัฐธรรมนูญที่มันเหี้ยๆนะ
มันโดนมากเลยอ่ะ
ที่พวก
อืม
<laughs> ตรงนั้นน่ะตรง เอ็ม เค อะนะเอ้ยเขาเรียก เอ็ม บี เค เหรอ เอ็ม บี เค โอ้โห ระทึกมากนะน้องไมค์
อืมอืม
อืมจนกระทั่งโดนยัดคดีหนึ่งหนึ่งสองกันไปทั่วหน้าเลยนะน้องๆเด็กๆบางคนก็ถูกจำคุกยังไม่รู้ลืมเลยเนี่ยห้าสิบกว่าเนี่ยนะที่เอ่อคุณจอมเขาพูดถึงเนี่ย มันยังมันยังพยายามที่จะสร้างความกลัวนะให้กับอ่ะคนที่เห็นต่างที่ อ่ะพยายามจะพูดบอกสังคมว่า เราไม่ได้อยู่ในประเทศที่ปกตินะเพราะไอ้พวกที่หาอะไรจะเรียกอะไรอะไรนักนิยมหรือจะเรียกว่า เป็นคนที่มีความหวังดีรักชาตินะจนกระทั่งมาตั้งชื่อพรรคนู่นนี่นั่นเยอะแยะตะแปะไก่ไปหมดเนี่ยนะ
อืม
โอ้โหอะไรก็ไม่รู้นะรักกันชิบหายเลยนะรักประเทศที่ชิบหายเลยไม่รู้รักจริงรักปลอมรัก
รักชาติจนน้ำลายไหลพวกเฮียเนี่ย
อ่า รักทำเป็นมีอุดมการณ์นะการดีเบตกันก็จะวางมวยกันก็มีนะ
<laughs>
<laughs> ไม่โคตรรักเลย โอ้มันน่าเหนื่อยมันน่าเหนื่อยกับคน คนที่บางครั้งเนี่ยถูกครอบงำก็ไม่รู้ตัวเองว่าถูกครอบงำนะ พิธีกรรมเนี่ยนะที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะในประเทศเนี่ยนะ เรื่องพิธีพิธีกรรมไสยศาสตร์มูเมออะไรเนี่ยเป็นเรื่องหลอกลวงทั้งสิ้นนะ จะบอกว่าเออ น้ำค้างไม่เชื่อก็อย่าเชื่อสิ <laughs> เรื่องมูเรื่องอะไรต่อมีอะไรเนี่ย มันจะไปเชื่อได้ไงมันไม่มีวิทยาศาสตร์ที่จะมาพิสูจน์ได้นะ การต่อสู้ในอดีตนะ จนถึงปัจจุบันเนี่ยการต่อสู้ไม่ว่าเรื่องนวัตกรรมเรื่องการเปลี่ยนแปลง
อืม
ความเป็นอยู่ของมนุษย์เนี่ย วิทยาศาสตร์ล้วนๆความเป็นอยู่ของประชาชนของประชาชนที่มันดีขึ้น การตายน้อยลงนะโรคระบาดน้อยลงนะเมื่อกี้พูดถึงเรื่องโรคระบาดด้วยใช่ไหม ที่มันกำลังจะเป็น
เออที่อินเดียนะอืม
เอาเอาอุบัติใหม่เนี่ยนะก็ไม่เหลือบาฝ่าแรงหรอก สำหรับวิทยาการสมัยใหม่ที่ประชาชน จะต่อสู้กับมัน นี่ไม่ใช่วิทยาศาสตร์เหรอ มันเป็นเรื่องไสยศาสตร์หรือวิทยาศาสตร์ มันเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์นะคะ การที่เราจะครอบงำอะไรใครสักคนนะเอาสิ่งที่มองไม่เห็นมาครอบงำในอดีตทั้งสิ้น พูดกับ สิ่งที่มองไม่เห็นที่ที่ ภาษาของ แต่ละคนก็เรียกว่า God เรียกว่าพระเจ้าเรียกว่าอะไรต่อมีอะไรที่ที่ภาษาเขานักภาษาศาสตร์เขาประดิษฐ์คิดค้นขึ้นมาเพื่อสร้างความศักดิ์สิทธิ์อะไรก็แล้วแต่
อืม
มันมันสู้วิทยาศาสตร์ไม่ได้นะ ถามก่อนว่าเรากลัว ปรมาณู ไหมเรากลัวลูกปืนไหม นะ
อืม
หรือกลัวสิ่งที่คนสาปแช่ง ใครมาสาปแช่งร่างสาปแช่งเราทุกวันน่ะ กับคนเอาปืนมายิงน่ะกลัวอะไรมากกว่ากัน <laughs> คือพูดพูดมันก็มองเห็นภาพชัดนะเนาะมันทำให้ ทำให้บอกอีนี่มาพูดอะไรอยู่ได้อะไร คือน้ำค้างอยากจะพูด
<laughs>
ให้คนทุกคนมองเห็น ว่า อิทธิพลที่มันมีต่อชีวิตมนุษย์เนี่ยนะมันคือความรุนแรงนะที่มันเกิดขึ้นในสังคม ไม่ได้เกิดกับเกิดจากการที่เราไป กลัวไอ้สิ่งที่เขาพยายามสร้างความศักดิ์สิทธิ์หรือสร้างความตื่นตระหนกโดยการใช้สายมู อะไรอย่างนี้ อ่ามาสาปแช่ง อ่าแช่งน้ำแช่งอะไรมันเป็นแค่กำลังใจสร้างความเชื่อสร้างความฮึกเหิมในการต่อสู้สมัยก่อน
อืม
นะเพราะว่ามันต้องมีสงคราม แล้วต้องมีการเสียสละอย่างใหญ่หลวงเพื่อเอาคนไปอ่าไปอยู่ด่านหน้าเพื่อไปตาย นะเพื่อให้ไปตายแทนใครก็ไม่รู้ที่เป็นอ่าเจ้าของอ่าเขาเรียกว่าอ่า เขาเรียกว่าอาณาเขตต่างๆหรือว่า
อืม
สร้างสร้างสร้างเอ่อเขาเรียกกลุ่มชนน่ะหัวหน้ากลุ่มชนน่ะ เขาต้องการสร้างความฮึกเหิมในการต่อสู้ นะ แน่นอนที่สุด เมื่อเราบุกเบิก เมื่อกี้คุณเคก็พูดถึงเรื่องการ เอ่อ เอ่ออะไรนะ เรื่องเกี่ยวกับวิศวกรรมอะไรต่างๆเนี่ยที่มันจะต้องอยู่ในนโยบายต่างๆเนี่ยนะเรื่องเกี่ยวกับป้องกันอุบัติภัยน้ำท่วมหรืออะไรก็แล้วแต่เรื่อง
น้ำท่วมเนี่ยอืม
น้ำค้างคิดว่า ทำให้น้ำค้างหวนนึกไปถึงสมัยที่ดูดูหนังสมัยก่อนนะที่เขาทำ เพื่อสดุดีผู้เสียสละนะ ในการที่จะสร้างประภาคาร ซึ่ง อ่า มีเรือนะคะมีเรือที่ เอ่อเกิดอันตรายตรงนั้นเยอะมากเราไม่รู้นะตะวันตกหรือยุโรปเนาะที่เขาสร้างประภาคารนะนะเราจำไม่ได้แล้วว่าจำจำอะไรไม่ได้นอกจากจำแต่ว่า มีผู้เสียสละนะแน่นอนที่สุดเขาก็จ้างด้วยเงินในอัตราที่สูงแหละนะ เพื่อให้มาตายเพราะว่าให้มาตายในการที่จะไปสร้างประภาคาร กลาง ทะเลเนี่ยนะเพื่อ มันมันมีมันมีที่ยืนอยู่น้อยมาก
อืม
แล้วมันก็เกิดอาจจะเกิด พลัดน้ำตายตกน้ำตายอะไร เพื่อให้เรือเนี่ย สมัยก่อนเขาก็ เดินทางโดยทางเรือกันเป็นหลักเนาะยังไม่มีเครื่องบินยังไม่มีอะไรต่อมีอะไร
อืม
หรือแม้แต่ปัจจุบันเนี้ย การเดินเรือก็ มีนวัตกรรมที่ใหญ่มากจนกระทั่งบรรทุกเครื่องบินบรรทุกคอนเทนเนอร์ได้เป็น พันๆหมื่นๆน่ะนะใหญ่มาก
อืม เป็นเรือสำราญเหมือนโรงแรมยิ่งกว่าโรงแรมอีกอืม
มันยังสำ เออมันยังสำคัญอยู่ไงเพราะว่ามันสามารถบรรจุอะไรได้ใหญ่ๆโตๆได้เยอะๆอ่ะแต่เครื่องบินมันก็มีข้อจำกัดเนาะมีข้อจำกัด มันแต่มันมีความเร็วที่ไม่ที่มันสูงขึ้นสูงขึ้นแต่มันมีข้อจำกัดในการแบกหรือบรรทุกเนี่ยเนี่ย มันมันมีข้อดีข้อเสียต่างๆกันไปนะ
อืม
แล้วก็วัตถุประสงค์ในการใช้งานก็แตกต่างกันไปอันนั้นไม่ได้ว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ขยายความเยอะนะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีอะอะไรของมันนั่นแหละนะมีจุดจุดด้อยจุดจุดเด่นต่างกันนั่นแหละนะแล้วแต่มนุษย์ที่มีสมองเนี่ยจะเอามาใช้ในภาวะต่างๆกันไปนะ อันนี้คือจะพูดถึงการเสียสละของคนนะ ว่าเขาจ้างไปตายแต่มันต้องมีหัวใจที่เสียสละแต่เขา ดูแลครอบครัวนะเขามีเงื่อนไขนะดูหนังดูหนังเรื่องนั้นแล้ว ทำให้นึกถึงนวัตกรรมที่ ในอดีตว่าเขาสร้างประภาคารเพื่อ สำหรับเรือการเดินเรือที่มองเห็นระยะไกลว่าถึงฝั่งแล้วนะอะไรอย่างนี้จะได้ไม่ อ่า ไม่หลงไปไหนอะนะสมัยก่อนมันก็ต้องหลงไปบ้างอะนะเรือมันถึงไปเจออ่าเขาเรียกว่าเจออเมริกา <laughs> ไปเจออะไรอย่างนี้นะ
<laughs> ใช่
มันก็ต้องมีบ้าง ถ้าจะไปที่จุดมุ่งหมายมันก็ต้องมี จุดสังเกตมันเขาก็ก็สร้างประภาคารเนาะ สมัยก่อนไม่รู้ว่าคนไทยรู้จักประภาคารสักกี่คนกันนะแต่แต่น้ำค้างพูดถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นว่า
ตั้งแต่มีเรดงเรดาร์เลยประภาคารก็ไม่ได้ใช้แล้วมั้งเขาเอาไว้สังเกตการณ์ระยะไกลเวลามีข้าศึกบุกก็ศึกบุกมันก็จะบุกมาทางทะเลนั่นแหละอืม
สิ่งประดิษฐ์ที่ เออ เออแต่ดูหนังสมัยก่อนแล้วมันก็ก็มันอะนะลุ้นนะเนาะว่าเออเขาจะสร้างสำเร็จไหมอะไรไหมมันก็สำเร็จแต่มีคนตายเยอะแยะนะ มันก็มีคนอาสาใช่ไหมล่ะมีคนเสียสละ ซึ่งสมัยเนี้ยนะมันก็ยังต้องการคนเสียสละอยู่นะในการต่อสู้ นะเขาก็ต้องเลี้ยงดูเอ่อคนที่อยู่ข้างหลังอ่ะหมายถึงครอบครัวนะ แต่ไอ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 พวกไอไอราชวงศ์เนี้ยนะ มันใช้คำว่าอาสาเนี่ยมาผิดเพี้ยนไปหมดเลยอ่ะ
อืม
นะแล้วก็แล้วก็ไอพวกไอ อ่าพรรคการเมืองที่ยังไม่ตื่นอ่ะ หรือว่าคนที่อยู่ในพรรคการเมืองที่ยังไม่ตื่นที่เป็นงูเห่าอะไรยั่วเยียแล้วก็ เป็นอ่าเครื่องไม้เครื่องมือของของราชวงศ์ นะ ราชวงศ์ที่มันสองร้อยปีที่มันแอบแอบแดกแอบกินแล้วก็สำเริงสำราญบนหัวประชาชนเนี่ยนะที่มันไม่ยอมเสียสละนะ ไม่ยอมเสียสละหาอะไรมันเชื่อเชื่อมั่นว่าต้องมีมันนะประเทศนี้ถึงจะรอดมันเชื่อมั่นอย่างนั้นนะแล้วมันทำให้พวกที่อยู่ภายใต้มันเชื่อมั่นด้วยว่าถ้าไม่มีพวกเขาอยู่ประเทศนี้พังแน่ แล้วดูหลายๆประเทศสิที่เขาเป็นอิสระจาก ไอ้อะไรนะพรรคที่ใหญ่ที่สุดพรรคกษัตริย์แล้วก็พรรค ราชการที่ที่คอร์รัปชันจนกระทั่งเมื่อกี้ขุนทองพูดถึงว่าเขาเขาเสนอจะให้งบกลาโหมสองแสนล้านเข้า
อืม
เข้าไปเป็นงบลับเนี่ยซึ่งมันน่ากลัวมากเลยนะ
<laughs> ลับในลับมีชิบหายอืม ปกติเขาก็ไปตรวจสอบไปยุ่งยากมันก็ไม่ได้อยู่แล้วเสือกบอกลับอีกอืม
นะ ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเออ เด็กเจนต่อๆไปอ่ะเขาก็เสียวสันหลังวาบว่าไอ้ห่า มึงทำมึงทำจนกระทั่งมันไม่มีอะไรจะทำแล้วมึงก็ยังจะกล้าเนาะกล้าในในลักษณะที่ว่า พูดถึงสิ่งนี้หมายถึงนำเสนอสิ่งนี้ว่าเสนอให้ให้งบสองแสนล้านของกลาโหมเป็นงบลับ ทำไมมันถึงกล้าขุนทองรู้ไหม
อืม
เพราะมันมันมันเชื่อว่ามันปลุกกระแส อ่าทหารนิยมสำเร็จไงมันก็เลยโยนหินถามทางขึ้นมาไง แล้วคนก็ เฮ้ย มีอย่างนี้ด้วยเหรอว่าอะไร
<laughs>
เนี่ยมันใช้วิธีนี้ตลอดนะขุนทองเพราะเวลามันจะทำอะไรนโยบายหาเหี้ยอะไรทั้งสักอย่างเนี่ยมันจะโยนเข้ามาในสังคมเนี่ยแล้วดูกระแสมันมันมันใช้โลกโซเชียลให้เป็นประโยชน์ด้วยไงว่าถ้าอะไรที่ประชาชนมีการด่าเอ่อ
อืม
เป็นแบบคอมเมนต์เยอะๆอย่างเงี้ยมันถอยเว้ยทุกทีเลยนะสังเกตดูนะทุกเรื่องด้วยนะ แม้กระทั่งเรื่องอะไรที่ เกี่ยวกับอะไรนะถวายพระพรอะไรมันก็ปิดคอมเมนต์ใช่ไหม
<laughs> ไม่กล้าเปิด
แต่ที่ที่ไม่ปิดเพราะอะไร มันเอาไว้อะไรนะเขาเรียกว่าเอาไว้ เอ่อล่อล่อเขาเรียกอะไรนะที่ขุนทองพูดอะเอาไว้ล่อไอ้
หน้าม้าเหรอหรืออวตาร
ไม่เอาไว้ล่อให้ติดหนึ่งหนึ่งสองไงเอาคดียัดไงให้กลัวไงเหมือนที่
อืม ล่อซื้อล่อซื้อ
เออเหมือนไอ้ไอ้อีแววอ่ะมันชอบมาล่อซื้อพวกพวกพวกอะไรอย่างนี้ไงเออเออล่อซื้อเหมือน
อืมล่อซื้อล่อซื้ออืม
ที่จริงล่อซื้อมันใช้ในเอ่อพวก ยาเสพติดพวก
สำนวนตำรวจ
เออสำนวนตำรวจที่มันใช้จนมันหลุดออกมาในประชาชนเข้าใจแล้วไงคือประชาชนก็ตาสว่างกับไอ้พวกไอ้พวกเหี้ยหานี่มันก็
อ่า
เป็นเครื่องมือของพวกเขาหมดแหละถ้าคนไหนถ้าคนไหนใช้ได้เขาก็ใช้เป็นเทาๆจน เทาทั้งประเทศจนจน จนไม่มีใครอยากคบแล้วประเทศที่หาเนี่ยแม่งสแกมเมอร์แล้วก็บอกว่าไม่ใช่สแกมเมอร์เพราะชื่อไอ้เฉินจื้อมันไปไปไอ้ไปอะไรนะ ไปถูกเอ่อกระทุ้งอะข้อมูลออกมาอีกพันกว่าคนหนาวสันหลังวาบเลย
อืม
นะเพราะอะไร เพราะว่า มันก็เอาไอ้พวกต่างชาติเนี่ยที่ที่มันจะเข้ามาเนี่ยมันก็จะใช้วิธีเนี้ย นะ มาคล้ายๆมาต่อรองทางการเมืองอีกเสียเปรียบทุกประเทศเลยนะประเทศเราเนี่ย มันเสียเปรียบทุกประเทศเลยนะถ้าประเทศไหนเขาเป็นสมาชิกความมั่นคงทางโลกเนี่ยเขาก็จะไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแล้วเขาจะรังเกียจไงพวกเราก็เลยล้าหลังไปด้วยประเทศเราก็ ตกตกอะไรอ่ะ ตกขอบประเทศไปหมดเลยอ่ะ ประชาชนไม่ได้มีส่วนรู้ส่วนเห็นกับไอ้สิ่งเหล่านี้แต่ประชาชนต้องรับกรรมไง
ใช่ใช่ใช่
กับไอ้พวกที่เออไอ้สิ่งเหล่านี้ที่ว่า อย่างเช่นว่า คุณทรัมป์เหรอ มันจะเอาภาษีมากดแล้วก็มันก็ มันก็คล้ายๆกับว่าประเทศเราเนี่ย อ่าจะต้องเอ่อไม่ได้รับการลี้ภัยอะไรแล้วอ่ะไม่มีอ่าวีซ่า อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ที่จริงมันมันละมันลามทุกวีซ่าเลยนะแต่มันไม่พูดความจริงไม่พูดทั้งหมดไง คือมันจะไม่ให้เกียรติเราแล้วไงมันจะ เมื่อเราขอวีซ่าไปอเมริกาไม่ใช่เราเราอยากจะไปเที่ยวอเมริกากันหรอกแต่คนในประเทศบางทีมันทำมาค้าขายอ่ะส่งออกส่งออกมันก็ต้องเดินทางไปเจรจานู่นนี่นั่นเขาเดือดร้อนนะขุนทองเพราะอะไรรู้ป่ะ
อืมใช่ใช่
มันจะต้องถูก เอ่อเพ่งเล็งอ่ะมันก็วีซ่ามันก็ไปไม่ได้มันก็ออกไม่ได้ เดือดร้อนนะมันเดือดร้อนมากเลยนะสำหรับคนที่ เอ่อ มัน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 สุจริตอยู่ดีๆอ่ะอยู่ๆก็โดนไอ้ไอ้ไอ้กฎหมายที่ทำเขาระแวงประเทศเราเป็นสแกมเมอร์มั่งเป็นอะไรอย่างเงี้ย ทำให้ แล้วก็ ไม่ให้ความร่วมมือแล้วก็เอียงเอียงไปทางจีนเอียงไปทางประเทศที่เขาไม่โอเคเราทำตัวเป็นกลางยากมากเลยอะขุนทองมันก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้
อืม
นะ แก้ตัวแก้ต่างให้คนคนที่เขาทำมาค้าขายไม่ได้เลยนะ
คือทรัมป์เขาจะเหมือนกึ่งกึ่งบังคับอ่ะเฮ้ยลือนะเขมรกับไทยพวกมึงต้องเข้าองค์กรสันติภาพที่มันจัดเพิ่งจะจัดตั้งกันเนี่ยเออ
ต่อให้สุภ เออและไอ้ร้อยสุภจีเนี่ยจะมาช่วย อ่าเขาเรียกว่านักธุรกิจที่เขาทำงานอย่างโปร่งใสที่เขาต้องการส่งออก เพื่อให้สินค้าเราไปกระจายอยู่ตามทุกๆประเทศได้ยังไงถ้า ถ้าทำทำได้คนอื่นก็ทำได้เหมือนกันถ้าประเทศถ้ามันระแวงประเทศเราว่าเป็นเงินเทาเป็นอ่าสินค้าเทาเป็นอะไร อ่าสินค้าดีๆก็ยัดไอ้พวกเฮโรอีนพวกยาเสพติดพวกกัญชาพวกหาเหวอะไรที่มันไม่โอเคอะ
อืม
มันก็เลยทำให้ คนดีๆลำบากไปด้วย อันนี้มันมัน อย่ามองเป็นเป็นเรื่องเรื่องน้อยนะ เพราะประเทศไทยนี่เป็น อะไรอาหารโลกเลยนะ สามสามารถเลี้ยงคนได้เลี้ยงคนได้ทั้งประทั้งโลกเลยนะ ผลิตได้เนี่ยถึงเป็นประเทศเล็กๆเนี่ยแต่แต่เลี้ยงคนได้ทั้งโลกนะ
อืม
โอ้น่าเสียดาย ก็อยากมาบ่นแค่นี้แหละขุนทองว่า
<laughs>
เอ่อให้มาให้มาเลือกตั้งให้มันขนขนขนหัวลุกแต่ไอ้วิธีการของเขาอะเราก็จะดูว่าเขาจะทำอะไรต่อไปถ้า ยะถ้าลุงเค ไป ไปไปหมกมุ่นอยู่ตรงไอ้อ่าเขาเรียกว่าหน้าไซต์อะของการเลือกตั้งแล้วได้รับข้อมูลข่าวสารที่แท้จริงน้ำค้างก็ดีใจด้วยนะ ว่าเอ่อ เขาต้องเลือกถูกแน่นอนเพราะอะไร ปากท้องกับเรื่องการเมืองเป็นเรื่องเดียวกันที่คุณทักษิณทำไว้อะมันก็มาสว่างในในจุดวันนี้แหละนะว่าไอ้ห่ากูก็หลงละเมอเชื่อพวกมึงว่าอะทักษิณโนเบียมาตั้งนานแล้วไอ้ห่านะขอบคุณคุณจอมด้วยที่พูดคำว่าทักษิณโนเบียบ่อยๆ
ทักซิโนโฟเบีย
ทำให้รู้ว่าไอ้
อืม
เออไอ้นั่นน่ะมันเป็นโรค <laughs> โรคที่
ร้อนร้อนร้อน
มันเออโรคทำให้เกิดความหลอนและให้เกียรติคนที่เขา อ่าเป็นคนดีที่ทำให้กับประชาชนแต่ไอ้คนชั่วเนี่ยมันไปฝักใฝ่กับไอ้พวกอะไรอะทำร้ายประชาชน ทุกวันนี้มันชัดเจนมากนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนค่ะที่ช่วยช่วยกันเนาะ
ครับ
เล็กๆน้อยๆก็ถือว่าช่วยแล้วล่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมเช่นกันครับเช่นกันครับสวัสดีนะครับ อ่าสวัสดีครับเชิญชวนให้พี่น้องผู้รักประชาธิปไตยรักความเท่าเทียมและรักความเป็นธรรมร่วมต่อสู้ไปกับพวกเราชาวไฟเย็นนะฮะง่ายๆด้วยการ มาเชิญชวนให้ท่านสมัครสมาชิกของช่องนะฮะสนับสนุนให้เกิดการต่อสู้บางคนอยากจะสนับสนุนและอาจไม่มีช่องทางซึ่งก็แล้วแต่กำลังของแต่ละท่านฮะที่อยากจะเห็นการต่อสู้ภาคประชาชนและอยากจะเป็นส่วนร่วมในการขับเคลื่อนเพื่อโค่นทรราชที่มันปล้นคนไทยมาช้านานฮะช่วยๆกันแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละท่านฮะหลายๆท่านก็อาจจะมีช่องทางการชำระเงินเป็น electronic money หรือ banking ออนไลน์ต่างๆก็สามารถสมัครได้เลยนะฮะถือว่าเป็นช่องทางสนับสนุนอีกช่องทางหนึ่งฮะแล้วแต่กำลังของแต่ละท่านฮะแจ้งให้ทราบนะฮะว่ามีช่องทางสนับสนุนไฟเย็น Channel อีกช่องทางหนึ่งนะครับขอบคุณมากครับ